Paper planes หวังกระแสเพลงใหม่ปังปรับเนื้อร้องให้เหมาะกลุ่มแฟนฟันน้ำนม ไม่ธรรมดาจริงๆ ศิลปินวง Paper planes ที่ใช้พื้นที่สยามดิสคัฟเวอรี่เป็นพื้นที่เปิดตัวเพลงใหม่ ชัดเจน รวมถึงนิทรรศการมุมองค์ความรักที่ทำให้ภาพการฟังเพลงมีความเข้าถึงได้ง่ายขึ้น โดยซิงเกิลนี้ไฮเซนเผยว่าอดไม่ได้ที่จะคาดหวังแต่ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับสิ่งรอบตัวรวมถึงการประชาสัมพันธ์ด้วย ยอมรับว่าเพลงดังกล่าวจริงๆทำเสร็จก่อนเพลงทรงอย่างแบดแต่หลังจากเพลงดังกล่าวได้รับกระแสจากแฟนเพลงฟันน้ำนมทำให้ต้องมีการปรับเนื้อท่อนแรปที่ก่อนหน้านี้มีคำหยาบออกไปเพื่อให้เหมาะสมกับฐานแฟนเพลงรวมถึงการรับงานในช่วงนี้ยอมรับว่ามีการรับพูดคุยพยายามที่จะเลือกและลดรับงานในผับแล้วหันมารับงานในช่วงกลางวันแทนเพื่อหลีกเลี่ยงการที่ผู้ปกครองพาเด็กๆมาชมในสถานที่ที่อาจไม่เหมาะสมกับไว้อีกทั้งยังช่วยเรื่องการนอนดึกของเด็กๆที่ต้องตื่นเช้าไปโรงเรียนในวันถัดไปรวมถึงเรื่องสุขภาพจากควันบุหรี่ต่างๆด้วย การเล่นคอนเสิร์ตทุกวันนี้สองหนุ่มไฮเซนพูดติดตลกว่าแทบจะกลายเป็นพ่อของน้องๆฟันน้ำนมไปแล้วเพราะผู้ปกครองบางคนก็อยากจะให้ลูกๆได้สัมผัสตัวศิลปินบางคนถึงขั้นให้อุ้มลูกบนเวทีซึ่งเด็กๆบางคนก็อาจจะงงๆอยู่แต่ก็มองเป็นเรื่องที่น่ารักดีบางทีการถ่ายรูปก็อาจจะเหมือนถ่ายเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกไปเลยในเอนเตอร์เทน